เพียงแค่เราแบ่งปันน้ำใจให้กัน เรื่องราวดีๆก็เกิดขึ้นได้ ทันทีที่คุณเล็กโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้สร้างความประทับใจ รอยยิ้ม รวมทั้งเติมกำลังใจ ให้กับทีมศูนย์ประสานงาน ร่วมด้วยช่วยกันอย่างมาก หลังจากคุณเล็กต้องประสบเหตุ รถยนต์หม้อน้ำแห้งกลางดึก ริมถนนพระรามเก้า ที่ทั้งเปลี่ยวและเสี่ยงอันตรายแต่โชคดีที่น้องจิราวัฒน์โพสี เจ้าหน้าที่วิทยุสื่อสาร ศูนย์วิทยุร่วมด้วยช่วยกัน และยังเป็นอาสาร่วมด้วยช่วยกัน รหัสร่วมด้วย ศูนย์สองแปด ผ่านมาเห็นและได้จอดรถช่วยเหลือ ซึ่งเรื่องราวนี้ถูกแชร์ส่งต่อในเพจสาธารณะ และมีคนร่วมชื่นชมมากมาย
สวัสดีครับผมนายสุนทรลวดเงินนะครับปัจจุบันทำ <coughs> ธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็จะเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับพอดีต้องขับรถไปธุระแถว เกษตรนะครับ แต่ระหว่างขับเนี่ยเกิดความร้อน หม้อน้ำโชว์ครับ <coughs> ก็เลยจำเป็นต้อง ที่จะลงแถวพระรามเก้าตรงนั้นจะค่อนข้างเปลี่ยวนะครับความรู้สึกแรกคือกลัวครับกลัว คือยอมรับเลยว่าเอ๊ะ น้องคนนี้จะมายังไงกับเราแนวไหนเพราะว่า น้องเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เป็นวัยรุ่นด้วยก็ใส่หมวกมาครับพอดีน้องเขามาถามว่าพี่เป็นอะไรครับรถเป็นอะไรเงี้ยน้องเขาก็บอกว่าให้ให้ช่วยอะไรไหมครับ ก็บอกอ๋อไม่เป็นไรครับเพราะพอดีพี่ให้แท็กซี่ไปซื้อน้ำครับรอแต่เติมน้ำอย่างเดียว เอารถเขาไปจอดท้ายรถแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินให้นะครับ น่าจะเป็นอาสาแล้วครับเพราะว่าเรามองแล้วก็คือด้วยการที่น้องเขามาพูดคุยหรือหรือด้วยที่เห็นรถแบบนี้เราก็อุ่นใจนิดหนึ่งนะครับเพราะเพราะระหว่างที่แท็กซี่มาที่เติมน้ำเนี่ย น้องเขามาช่วยส่องไฟให้ฮะ
จากการช่วยเหลือของน้องจิราวัฒน์ในครั้งนี้ นอกจากสร้างความอุ่นใจให้กับคุณเล็กในช่วงเวลาเกิดเหตุ ยังได้เปลี่ยนมุมมองของคุณเล็กที่มีต่อจิตอาสาไปจากเดิม เพราะแม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย แต่สิ่งที่ได้รับกลับยิ่งใหญ่ในความรู้สึก
ประทับใจมากครับเพราะว่า มุมมองของ อาสา ที่เคยเจอมาจะไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่แต่น้องคนนี้ ผมว่าเขาโอเคครับ ทำให้ภาพของอาสา ดีขึ้นมากครับ
อะไรทำให้น้องจิราวัฒน์หรือน้องเติ้ลตัดสินใจเข้าช่วยเหลือทั้งที่เพิ่งเลิกงานต้องรีบกลับบ้าน และนี่คือความรู้สึกจากใจของอาสาร่วมด้วยช่วยกันหัวใจหล่อ
ตอนที่เกิดเหตุทำไมครับ
ตอนนั้นผมกำลังกลับบ้านครับ แล้ว พอดีว่ามาเจอพี่เขาพอดี แล้วเขาก็เหมือนตกใจว่าเราเป็นใคร ตอนนั้นก็คุยเหมือนเป็นกันเองอะครับ ให้เขารู้สึกว่า ไม่กลัว แล้วก็ค่อยๆพูดว่าเราเป็นอาสานะครับ มีอะไรให้เราช่วยเหลือไหม ตอนนั้นเบื้องต้นได้ช่วยเปิดไฟครับฉุกเฉิน แล้วก็ช่วยส่องไฟขณะที่พี่เขาเติมน้ำครับ จริงๆแล้วแต่ละวันเนี่ยผมก็อยู่กับวิทยุสื่อสารคือต้องประสานเหตุ ขอความช่วยเหลือต่างๆ ถ้าเป็นประชาชนทั่วไป ถ้าเห็นผู้ขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับ ถ้าทำเราทำได้เราทำก่อน แต่ถ้าทำไม่ได้ โทรมาที่ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด เลยครับ จะมีอาสาที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยเข้าไปให้การช่วยเหลือ ครับ
สังคมแห่งความสุขอย่างยั่งยืนเกิดขึ้นได้ด้วยการแบ่งปันน้ำใจให้กัน พบเห็นผู้เดือดร้อน อย่าทอดทิ้ง แจ้งประสานมาได้ที่สายด่วนร่วมด้วยช่วยกัน โทร หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด อาสาร่วมด้วยช่วยกันทุกนาย พร้อมลงพื้นที่เกิดเหตุทันที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ผมก็ได้รู้แล้วครับว่า ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งหน้า ก็ต้องใช้เบอร์นี้ครับหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดร่วมด้วยช่วยกันครับ